ชื่ออนวัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อ Kendo ครับ จบจากคณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิตครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับ คือที่บ้านเนี่ยคุณแม่เนี่ยชอบการช้อปปิ้งมากทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำให้เราเหมือนแบบได้รับการซึมซับเห็นเสื้อผ้าหลายๆแบบหลายๆแบรนด์มาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็เลยทำให้เหมือนแบบผูกพันกับมัน แล้วก็แบบชื่นชอบอยาก ก็เลยคิดว่าเอออยากจะทำมัน เพราะคิดว่า ประสบการณ์ที่เราไปจับเสื้อผ้ามาเยอะเนี่ยเราสามารถไปทำอะไรพวกนี้ได้ จะเริ่มจากการที่เราเริ่มเรียนแฟชั่นเรามีเพื่อนคนหนึ่งสนใจชวนเราไปเข้าแฟชั่นแคมป์กับ BangkokFA ซึ่งเป็นคอร์สสั้นๆ แต่ว่าในแคมป์เนี่ยเราจะได้ทำทุกอย่างทุกสาขาเกี่ยวกับแฟชั่นเนี่ยเราก็แบบอ่ะโอเคตอนอยู่ม หก ก็เลยแบบอ่ะลองดู พอจบแฟชั่นแคมป์ปั๊บเนี่ยเราก็เรียนต่ออีกคอร์สหนึ่งคือคอร์สแฟชั่น drawing ซึ่งทุกคนก็ต้องอยู่แล้วว่าการเรียนแฟชั่นในการ drawing การวาดรูปเนี่ยเป็นพื้นฐานที่แบบทุกคนจะต้องพอได้ในระดับหนึ่งพอพอไปเรียนปั๊บเนี่ยเราก็จะได้ต่อยอดอีกมากมาย ได้ในการวาดรูป ได้ในการสเก็ตชุด ได้ในการลงสีต่อยอดไปถึงการวาดลายผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับแบบทำให้แบบทำงาน ต่อได้ง่ายขึ้น คือตอนแรกไม่กล้าเรียนแฟชั่นเพราะคิดว่าเราอ่ะอาจจะทำไม่ได้ไงฮะแต่พอลองไปทำลองไปจับของจริงได้เจอกับเออบุคลากรในวงการจริงๆได้เจอกับพี่ๆที่มีประสบการณ์จริงๆเนี่ยเราก็รู้ว่าเออเราก็ทำได้นะแล้วก็มีพี่ๆคอยคำแนะนำตลอดเลยฮะก็เลยแบบต่อยอดจากตรงนั้นเนี่ยมาทำให้กล้าที่จะเรียน ในคณะแฟชั่นดีไซน์ ก็ตั้งแต่แบบเข้าไปแฟชั่นแคมป์เลยแบบพี่ๆที่นั่นแบบต้อนรับดีมากอบอุ่นไม่ว่าจะพี่แป้งพี่ส้มอะไรอย่างเงี้ยที่จำได้นะฮะก็จะคอยดูแลเราคอยสอนคอยแบบว่าบอกเราว่าแบบเออเราควรต้องเริ่มจากตรงไหนทำจากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พี่โบ๊ทเนี่ยที่เป็นคนสอนแฟชั่น drawing นี่คือแบบเป็นคือเขาก็จบเป็นรุ่นพี่ที่แบบว่าอยู่ในคณะจบในคณะเดียวกันเนี่ยก็จะแบบให้คำแนะนำที่แบบว่าตรงจุดถูกจุดรู้ว่าเราแบบต้องการอะไรต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ก็เป็น Designer อยู่ที่แบรนด์ IRADA ครับผม อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันล่าสุดของ IRADA ครับ inspiration เนี่ยมาจากเอ่อเรื่องเรื่องราวของยุคโรแมนติกอาจจะเห็นได้ว่าเสื้อผ้าเนี่ยก็จะมีความแบบว่ามีจีบมีระบายมีอะไรในความที่เป็นยุคโรแมนติกอย่างนี้ครับแล้วก็แล้วก็ได้ inspire มาจาก จากศิลปินชื่อพอลรูเบนนะครับจะเห็นว่าในคอลเลกชันเนี่ยก็จะมี ลายผ้าที่ดึงมาจากลายเส้นของพอลรูเบนแล้วก็นำมาแบบเอามาทำใหม่นะเป็นลายพิมพ์หลักในคอลเลกชันนี้สีในคอลเลกชันเนี่ยก็จะมาจากเหมือนดึงสีในภาพวาดของพอลรูเบนมาไม่ว่าจะเป็นเขียวเหลืองหรือว่าแดงอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นคอลเลกชันนี้เป็น Spring Summer เราก็จะเน้นมีความที่เป็นแบบโทนสีสดใสแต่ก็ยังมีโทนขาวดำซึ่งเป็น signature หลักและเป็นสีที่ลูกค้าเราส่วนใหญ่ชอบอยู่ ก็จะบอกว่าก็เริ่มจากหาข้อมูลศึกษาดูอย่างพี่เนี่ยก็เริ่มจากการที่แบบมีเพื่อนแนะนำแล้วก็ลองมาเรียนดูฮะแล้วก็ ลองดูว่าเราอ่ะชอบไหมแล้วก็หาที่ที่แบบว่าเหมาะสมถ้าชอบเนี่ยเราก็โอเคเราก็เรียนต่อได้เลยอย่างพี่เนี่ยเลือกเรียนที่ BangkokFA อย่างเงี้ยก็พอมาเรียนปั๊บก็จะได้อะไรหลายๆอย่างที่มากกว่าแบบมากกว่าที่เราคิดทำให้เราต่อยอด ไปในทางที่เราต้องการมากยิ่งขึ้นครับก็ขอฝากน้องๆว่าอย่ากลัวที่จะเริ่มทำอะไรฮะขอให้เริ่มเลยดีกว่า สำหรับคนที่สนใจแบรนด์ IRADA ครับก็สามารถ ซื้อได้หลายช่องทางมีทั้งทางออนไลน์ซึ่งเราก็ทำมาตั้งแต่แรกแล้วครับแล้วก็ใน Instagram ครับ irada official dot com ครับแล้วก็จะมีในแล้วส่วนที่เป็นช็อปจะมีสี่สาขาครับจะมีชั้นหนึ่งสยามพารากอน แล้วก็ Curator Emquartier Emporium แล้วก็ที่นี่ครับที่พิมานสี่สิบเก้าซอยสุขุมวิทสี่สิบเก้า